สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า การสร้างแพทเทิร์นและก็เทคนิคการตัดเย็บนะคะ คลิปนี้มาดูวิธีการสร้างแบบเสื้อเชิ้ตเด็ก อายุ 6-7 ขวบนะคะ จะเป็นแขนสั้นและก็แขนยาว มีวิธีการสร้างแบบที่ไม่ยากค่ะ ตัวเสื้อด้านหลังจะต่อนะคะ คลิปนี้จะทำแค่แพทเทิร์นตัวเสื้อนะคะ ส่วนแขนคอปก แล้วก็สาบแขนเสื้อ มีคลิปที่2นะคะ ต่อจากคลิปนี้ค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ จากด้านบนนะคะให้วัดลงมา1ไม้บรรทัด ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ฝั่งเข้าหาตัวนะคะ ให้วัดเข้า6 เซนติเมตร ซึ่งจุดนี้จะพับนะคะ จะพับสาบ2ชั้น แบบนี้นะคะ สาบก็จะได้2 เซนติเมตร ถ้าใครต้องการให้สาบใหญ่กว่านี้ก็พับออกไป วัดออกไป7 เซนติเมตร จะกำหนดที่6 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นเป็นความยาวของเสื้อชิ้นหน้า 48 เซนติเมตร ความกว้างของตัวเสื้อ 19.5 กำหนดจุดไว้ค่ะ ชายเสื้อก็ 19.5 ตีเส้นออกไปเลยค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ คอหน้าลึก 4.75 กำหนดจุดไว้ค่ะ เส้นข้างคอ 7 เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะ จากเส้นข้างคอก็วัดออกไป 9 เซนติเมตร เป็นเส้นตะเข็บไหลนะคะ แล้วก็วัดลง 2.75 จากเส้นข้างคอก็วัดออกไปให้ได้ 9 เซนติเมตร เป็นเส้นตะเข็บไหลค่ะ นี้ก็วัดเป็นจุดรักแร้วัดลงไป จุดรักแร้ก็วัดลงไป 16.75 กำหนดจุดไว้ค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ 16.75 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เป็นเส้นอก แล้วก็จากปลายตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานมาที่เส้นอก แล้วก็ให้แบ่งเป็น3ส่วนนะคะ จุดแรกให้วัดเข้า 1.25 กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหน้าค่ะ ผ่านจุดที่กำหนดไว้ จากเส้นข้างตัวนะคะ ให้วัดลง 3.5 เซนติเมตร จากเส้นข้างตัวก็โค้งมาหาจุดที่กำหนดไว้ค่ะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังความยาว 50 เซนติเมตรนะคะ ตีเส้นขึ้นมาเลยค่ะ ความกว้างก็จะเท่ากับชิ้นหน้าคือ 19.5 ตีเส้นเลยค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เส้นอกก็ตีเส้นเชื่อมกับชิ้นหน้าแบบนี้นะคะ จุดนี้จะเป็นจุดรักแร้นะคะ ก็วัดลงมานะคะ จะมากกว่าชิ้นหน้านิดหนึ่ง 18.75 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางหลัง ให้วัดลงคอลึก 3 เซนติเมตร เส้นข้างคอ 7 เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ ตะเข็บไหล่ 9 เซนติเมตร แล้วก็วัดลง 2.75 กำหนดจุดไว้ค่ะ จากเส้นข้างคอก็วัดออกมานะคะให้ได้ 9 เซนติเมตร จากเส้นตะเข็บไหล่ก็ตีเส้นขนานไปที่เส้นด้านล่าง แล้วก็แบ่งเป็น3ส่วน ส่วนแรกให้วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะ แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะ จากจุดคอลึกนะคะให้วัดลง 7.5 เซนติเมตร ส่วนนี้จะต่อด้านหลังนะคะ จะแยกเป็นชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่1ก็ตัดผ้า2ชิ้นวางเป็นสันทบ ชิ้นที่2ตัดผ้า1ชิ้นวางเป็นสันทบ ในส่วนของชิ้นหลังกึ่งกลางหลังให้วัดลง 3.5 เซนติเมตร แล้วก็โค้งนะคะ มาที่เส้นข้างตัว เส้นข้างตัวให้ขยายออกนะคะนิดหนึ่งค่ะ สัก1เซนติเมตร ระหว่างจุดใต้รักแร้ กับชายเสื้อให้แบ่งครึ่ง แล้วก็จุดนี้นะคะชายเสื้อวัดออก1เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นลงไปนะคะ ชิ้นหน้าก็เหมือนกันค่ะทำเหมือนกันเลยค่ะ แบ่งครึ่ง แล้วก็ตีออก1เซนติเมตร ชิ้นหน้าเวลาวางผ้าก็วาง2ชิ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ ก็เผื่อไว้นะคะ ในส่วนนี้ก็ตัดเผื่อไว้นะคะ จะทำเป็น2คลิปนะคะ คลิปแรกก็จะเป็นแค่แพทเทิร์นเสื้อ คลิปที่2ก็จะทำเป็นแขนเสื้อ คอปกเชิ้ต
และก็สาบแขนเสื้อเชิ้ตค่ะ
วัดวงแขนดูนะคะได้กี่เซนติเมตร ก็จะอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะคะ ส่วนรอบคอ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 17 เซนติเมตรนะคะ ก่อนที่จะไปทำรอบแขนรอบคอก็ให้วัดก่อนนะคะ คลิปนี้รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วนคลิปที่2ก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ